ไปวัดป่ากิติยานุสรณ์เก้าแก้วมณีจุด ข้างหน้าก็เป็น ภูเขานะครับ ภูเวียง ข้างหน้าน่าจะใช่เดี๋ยวไปดูครับใกล้ๆเถอะ ครับถึงแล้วครับ มีสองวัดเนาะ ซ้ายวัดป่ากิติยานุสรณ์ขวาวัดป่าศรีจำปาอาทิธรรมานุสรณ์ครับ ซ้ายมือก่อนครับ ครับ พระนอนเมืองขอนแก่นอ๋อพระนอนเมืองขอนแก่น พระนอนเมืองขอนแก่นครับ โอ้ นอนใหญ่มากเลยครับ เป็นถนนคอนกรีตถึงวัดคอนกรีตนาดีครับ แล้วก็ เป็นพระเป็นวัด ป่าครับ อืม สวยใช่ครับเนี่ย เนี่ยซ้ายมือทุ่งข้าวครับ ข้างหน้าค้าง ขาวนะ ตัวเหลือง ตัวทอง ครับ แวะเข้าไปชมหน่อยครับ ในต้นสี มหาโพธิ์นะครับจากพุทธคยาอินเดีย โอ้มีผู้ใจบุญนำมา กับเพิ่งเห็นมาครั้งแรกครับ น่าจะเป็น วิหารกุฏิอะไรประมาณนี้ นี่มีกล่องกาแฟนี่มันจะเช้ามืดครับประมาณสองโมง ครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ วัด อะไรนะ วัด วัด วัดกิติ ยา <laughs> ครับสวยมากนะครับกิติยานุสรณ์นะครับ
วัดป่า
วัดป่ากิติวัดป่ากิติยานุสรณ์ วันนี้วันที่ สิบ
แปด
แปดมิถุนายนครับ เมื่อเพิ่งมาแล้วก็เห็นพระนอน วันนี้เป็นวัดที่ยายานเดชมาทำบุญไว้ มาบูรณะ เดี๋ยว มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปตามกันดูครับครับ เสาอโศกหลวงพ่อ อ๋อเป็นเสาอโศกครับ พระเกศแก้วจุฬามณีเจดีย์ อ่า นี่เสาอโศก อืมเป็นจำลองนะครับ ครับมันก็มีอาหารนะครับ ลองไปดูครับ ทางเข้าฝั่งกันโน้นเนาะ อันนี้เป็นทางธรรมจักรก็เป็น สื่อเป็นสัญลักษณ์ของ เกี่ยวกับพุทธประวัติอะไรประมาณนี้นะแล้วการจัน การจะลงศาสนาพุทธความหมายอยู่ประมาณนั้นนี่เสาอโศกเนาะ เสาอโศกจำลองจากประเทศอินเดียโอ้ นะครับ ให้คนอิมพระเจ้า ก็คือเป็นเป็น เป็น เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับศาสนาเนาะ เดี๋ยวเดินไปข้างในหน่อยครับ ข้างในมีอะไรบ้าง ดูข้างล่างก่อนนะครับ เปิดแปด ปิดสิบแปดนะครับเปิดเก้าโมง ก็มาไหว้พระนะครับถอดหมวกสักหน่อย ไหว้พระ นี่หลวงปู่มั่นนะครับ นี่ก็พาขอพรครับ เป็นไม้นะครับ สวยครับ หลวงปู่มั่นเนาะ ใช่ไหม พุทธาจารย์โตขอโทษขอโทษจำไม่ได้ พระเจ้า ข้างก็เป็นหินอ่อนเนาะ หินอ่อน สวยงามนะครับ แล้วก็มันก็เป็นไม้นะครับ ตัวก็เป็นไม้ ไม้ดีๆเลยประดู่ มันไม้สัก ครับสวยๆครับ เดี๋ยวเราพาขึ้นไป ข้างบนนะครับอันนี้ก็เป็นรูปพญานาคนะครับแล้วก็ สีสันให้ดูสะดุดตานะครับ เป็นเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินเนาะ ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นหินขัดธรรมดา หินแกรนิต ไปดูหน่อยข้างในครับ อ๋อเป็น เป็นไม้นะครับแล้วเป็นไฟสวยงาม ออกมาจาก ที่ประดิษฐ์ พระบรมสารีริกธาตุนะแล้วก็ออกมาด้านนอกก็มองเห็นภาพ ภาพสวยงามครับ เราเดินดูรอบๆนะครับก็มีพญานาคเนาะ ทั่วไป รอบๆด้วยป่านะครับ เป็นป่าประดู่มะค่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พยุงเนาะไม้ป่า ร่มรื่นดีนะครับ ก็ สวยงามแล้วก็จะมี ทางไปดูพระนอนครับตรงสระน้ำฝั่งข้างหลังเดี๋ยวไปดูพระนอนกันครับ ครับมีมุมถ่ายรูปที่สวยนะครับแล้วก็ สามารถจะ ถ่ายรูปรวมกันได้ครับ ครับขอบคุณครับ ว่างๆก็มาไหว้พระทำบุญนะครับมีพระนอนด้วยเดี๋ยวไปดูพระนอนตอนที่สองครับ